สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามติวารีครับ
ผมธนรัตน์คันทักครับ
เรายังคงอยู่ในหัวข้อของการนำความรู้ไฟฟ้าสถิตไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับผม
วันนี้คุณครูธนรัตน์จะมีอะไรมานำเสนอให้พวกเราได้รับรู้เรามาดูกันครับ
ครับวันนี้นะครับจะเป็นการนำความรู้นะครับเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับจะเป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับการใช้สายรัดข้อมือของช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ส่วนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในหัวข้อนี้ก่อนอื่นนะครับมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของหัวข้อนี้ก่อนนะครับ อธิบายนะครับ ปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันนะครับโดยใช้ความรู้เรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็ ก็ดูนะครับสังเกตภาพ
นักเรียนสังเกตที่มือนะฮะมือครับ
ขวามือนะครับ ของช่างนะครับก็จะมีตัวสายรัดข้อมือนะครับติดอยู่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ปลายด้านหนึ่งนะครับ ก็จะติดกับตัวเคสของคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้ ก็จะเป็นการป้องกันไฟฟ้าสถิตวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ ในการทำงานนะครับ กับชิ้นส่วนนะครับหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีความไวต่อไฟฟ้าสถิตสูงนะครับอย่างเช่นนะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ลักษณะก็จะเป็นดังภาพนะครับการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าเพียงเล็กน้อยนะครับสามารถทำให้นะครับเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับจึงต้องมีการ ป้องกันนะครับด้วยการต่อสายรัดข้อมือนะครับที่ต่อกับพื้นนะครับดังรูป
ก็คือถ้ามีประจุเกิดขึ้นแทนที่จะลงไปที่อุปกรณ์ก็คือลงสู่ดินนะครับ
ครับอย่างเช่นตัวนี้ก็เขาไปต่อกับตัวเคสของคอมพิวเตอร์ที่วางอยู่กับโต๊ะนะครับก็เป็นการถ่ายโอนประจุ
ซึ่งเป็นโลหะแล้วก็ต่อสู่ดินนะฮะต่อสู่ดินไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ การต่อแบบนี้นะครับเพื่อให้ประจุ ไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นนะครับ จากการเคลื่อนที่หรือเสียดสีของร่างกายนะครับถ่ายโอนครับไปที่พื้นแทนที่จะไปที่ตัวอุปกรณ์
นะ
โดยตรงนะครับ
แสดงว่าประจุนี้เกิดขึ้นจากการเสียดสีของอวัยวะของร่างกายไปเสียดสีกับส่วนต่างๆซึ่งมักจะเกิดขึ้นในบริเวณที่อากาศแห้งหรืออากาศเย็นมากๆนะครับ
ครับ ครับ
นะก็เกิดประจุได้ง่ายนะครับนะ
ครับ
และนี่ก็คือหลักการทำงานในเรื่องราวที่คุณครูธนรัตน์ได้นำเสนอไปนะครับนักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ทั้งทั้งหลายเพื่อที่จะศึกษาว่าแล้วเราใช้ไฟฟ้าสถิตไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะฮะ
ครับ
ที่มากกว่าที่เราพูดกันไปนะครับ